สวัสดีครับ วันนี้ ผมมา renovate บ้านแมวครับ บ้านนี้อยู่ข้างในแล้ว แต่ว่าอันนี้นี่เป็นของเล่นแมว มันเป็นลูกบอลอยู่ข้างในแล้วก็เป็นแบบ รางๆครับ แต่ต้องดูว่ามันจะเล่นยังไงอ่ะ ยังไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ชื่อมันอาจจะดูน่ากลัว กัญชาแมวไว้ติดกำแพงอะไรเงี้ยครับ แล้วแมวมันจะชอบ แล้วก็ จะอยู่ในโซนที่เราติดไว้ ซึ่งแบบไม่เป็นอันตรายต่อแมว นะครับผม เอาของเล่นก่อน แต่ผมต้องบอกก่อนว่า อันนี้ผมเอามาเซตไว้ก่อน เพราะว่าแมวอ่ะเป็นสัตว์ประเภทแบบซื้ออะไรมามันจะไม่ค่อย joy ตอนที่เราดูอยู่ แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้แล้วเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย มันจะมาเล่นของมันเอง นี่มีคนอยากเล่นอยู่ใช่ปะ เอ้า มันเล่นยังไงวะ มันเล่นเป็นนะบันนั้น ต้องวิ่งครับ มันจะเล่นด้วยความโลภๆอันนี้เล่นเหมือนเครื่องไอ้นั่นอะ เครื่องฮอกกี้ที่อยู่ในห้างอะ แล้วมึงตกไปทางเดียวกันแล้วมันไปตรงเดียว ผมไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่ามันมี อ๋อมันมีหลายสีด้วยเหรอ ขี้สงสัยเนี่ย นะกินจะกัด ก็จากที่เห็นครับ ต้องรอให้แมวมันเหมือนสบายใจก่อนนะตอนนี้มันยังแบบเหมือนคนเยอะเราเอากล้องมาถ่ายอะไรเงี้ยมันจะตื่นครับผม เดี๋ยวยังไงผมฝากติดตามด้วยแล้วกันผมจะถ่าย react ของแมวกับของเล่นต่างๆเนี่ยลงใน IG ของผมใน story ของผมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ เวลาผมอยู่บ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ชอบให้อุ้ม ไม่ชอบแบบว่าถูกบังคับ